สวัสดีครับสำหรับแฟนๆ Inspire Idol นะครับวันนี้ผมว่าน่าจะถูกใจขาร็อกแน่นอน เพราะว่าผมกำลังนั่งรอเขามาก็คือคุณเต๋า Sweet Mullet นะครับนักร้องนำก็ วงนี้นี่มีเส้นทางการเดินทางที่ยาวนะครับเท่าที่รู้ที่จักกันมาเนี่ยคือตั้งแต่สมัยที่เขาทำงานอินดี้จนกระทั่งมาทำงานใน GMM Grammy แนวดนตรีของเขากว่าจะได้รับความนิยมนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะมาถึงทุกวันนี้สำหรับสาวกชาวร็อกเดี๋ยวรอฟังครับว่าคุณเต๋าเขาจะคุยอะไรกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณเต๋า Sweet Mullet แล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้งานเยอะไหมครับ
ก็เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆหมายถึงยังไงมีโชว์มาตลอดเตรียมตัวคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับช่วงนี้ก็เตรียม G16 ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ถามย้อนไปถึงตอนแรกๆว่าเริ่มเล่นดนตรียังไงดีกว่าทำไมถึงสนใจที่จะมาเป็นนักร้องเริ่มจากการร้องเพลงเลยหรือเปล่า
ไม่เลยครับจริงๆ แบบนักร้องนี่มันไม่เคยอยู่ในหัวผมเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไม่เคยคิดจะเป็นนักร้อง คือตอนที่เริ่มเล่นดนตรีก็ผมก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยครับแบบเริ่มจาก
ครับ
Guitar ก็ไปหัดกลองหัดเบสคือก็คือเล่นได้ เกือบทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งสักชิ้นอะไรเงี้ยแค่แบบเหมือนเล่นสนุกๆกับเพื่อนๆในห้องซ้อมอะไรเงี้ย
ครับ อืม นั่นคือประมาณอายุเท่าไหร่ครับ
นั่นคือตอนผมเริ่มเล่นดนตรีตอน ช่วงมปลายอะครับ
ครับ แสดงว่าต้องมีไอดอลแหละใช่ไหมครับไอดอลเป็นศิลปินคนไหนครับ
ครับ ในตอนนั้นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่น Guitar คือ
อืม
พี่ๆวง Modern Dog ครับ
อ๋อครับ
ผมชอบเพลงก่อนมากเลย
อืม
แล้วผมเห็นเพื่อนผมเล่นแล้วแบบเขาก็เล่นแล้วสาวๆก็กรี๊ดกร๊าดกัน
อืม อืมอืม
ผมว่าเอ้ย อยากให้มีคนมากรี๊ดแบบนั้นบ้าง
อ่าอ่าอ่า
แล้วผมก็ชอบเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่จะเริ่มจากอย่างนั้นฮะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ก็เลยให้เพื่อนอะสอนผมว่ามีคอร์ดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็มาค่อยๆเริ่มจากเพลงก่อน
ถ้างั้นก็ตอนเริ่มแรกๆเนี่ยความชอบดนตรีก็ไม่ได้หนักอะไรมาก
ตอนแรกคือแบบผม ฟังเพลงร็อกทั่วไปก่อนตามเพื่อนตามพ่อที่บ้านเขาจะให้ฟังแบบ
อืม
Skid Row Guns N' Roses อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โห
เพื่อนก็จะเอาแบบ Nirvana Radiohead Oasis อะไรพวกนั้นมาให้ผมฟังแล้วทีนี้มันเหมือนแบบมันคงเริ่มจาก Nirvana มั้งครับผมรู้สึกว่า
อืม
เวลาผมดู Nirvana เล่นแล้วมันแบบเฮ้ยมันมีดนตรีแบบนี้ด้วยเหรอทำไมมันดิบจัง จนมีอยู่วันหนึ่งแบบ ผมเรียนม.4 ม.4 ม.5 เนี่ยครับแล้วแบบ
ครับ
ผมก็ชอบเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งในห้อง
อืม
และน้องชายเขาเนี่ยอายุน้อยมากแต่ว่าเขาเล่น Guitar แล้วแบบเล่นพวกแนวหนักๆแล้วเขาก็ชวนผมไปบ้านมันก็เข้าทางผมเพราะผมจะไปจีบพี่สาวเขาด้วย
อืม อ่า
ผมก็ต้องตอนตกเย็นผมก็ไปบ้านเขา
ครับ
ครับแล้วไปเจอเขาไปถึงปุ๊บเขาก็เปิด วงหนึ่งวงนั้นคือ Pantera ครับชุด
อ๋อแพนทาร่า
Cowboy from Hell
อ่าที่เป็นหน้าปกสีน้ำตาลอ่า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 
ใช่ใช่ครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้ยมันมี ผมเจออะไรที่มัน
ขั้นกว่า
ขั้นกว่าแล้ว
ครับผม
แล้วข้างๆเขาก็มีเทปอีกม้วนหนึ่งชื่อวงคอน
คอนครับ
ครับผม ก็ให้เขาลองเปิดอีก ผมว่าโอ้โห วันนั้นผมรู้สึกมีแบบได้อะไรเหมือนเจอขุมทรัพย์อะไรสักอย่าง
ครับ
ผมก็เลยเดี๋ยวขอยืมสองม้วนนี้กลับไปฟังได้ไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปฟัง เสร็จปุ๊บมันก็ค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นคือสองวงนี้ฮะ
แล้วมาเป็นนักร้องได้ยังไงครับ
ผมว่าเป็นเรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
ช่วงเรียนมหาลัยก็มีโอกาสได้ทำวง
ครับ
ตอนนั้นผมดันไปโดนไปเล่นเบสตอนนั้นเล่นเล่นเพลงของ
อืม
Deftones อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้ว คือมือเบสมันต้องมีท่อน ประสานแหกปากด้วยซึ่งตอนนั้นผมก็ตะโกนไม่เป็น
อืม อืม
แล้วผมต้องเล่นเบสไปผมก็ต้องแบบคอยมั่วตะโกนไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
และไอ้นักร้องวงที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันร้อง Deftones เหมือนมากเลยผมก็เลยถามมันให้มันสอนอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
ก็ถามถามถามไปก็พอตะโกนเป็นบ้างแต่พอเสร็จปุ๊บวงนี้มันแตกไป ผมก็มาทำอีกวงหนึ่ง cover Slipknot ด้วยความแบบขำๆมากกว่าพี่คือตั้งวงเนี้ยเพื่อเล่นขำๆเต๋ามึงร้องดิ
อืม
ไอ้มึงร้องแล้วกันผมก็แบบเออได้ได้ได้ให้กูร้องเหรอเฮ้ยได้ได้ได้เอ้ยเดี๋ยวมันแน่มึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ผมต้องนั่งท่องเนื้อภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกในชีวิตแล้วก็แบบหัดตะโกน
อืม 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 อืม
คือมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นจดจ่ออยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วมันก็เลยเป็นอย่างนั้นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ถามนิดนึงคำว่าตอนนี้หัด ต่อด้วยคำว่าตะโกน
ครับ
มันมีวิธียังไง
จริงๆผมเชื่อว่าทุกคนทำได้หมด
อืม
เพียงแต่ว่าหาทริคแต่ละคนให้เจอเพราะว่าวิธีร้องแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ต้องเรียนไหม
จริงๆผมว่าควรจะเรียนนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่มีที่สอนอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อืม
คนที่ทำเป็นก็คือเหมือนแบบมวยวัดมาเองหมดเลยอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าไหนผิดอันไหนถูกด้วยซ้ำฮะจริงๆสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะผิดก็ได้ผมเคยคุยกับ
อืม
พี่เออีโบล่ากับอีกวิธีหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมคุยกับแนปและโทสเปกก็อีกวิธีหนึ่งแต่สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันทำให้แบบ ผมร้องเพลงเสร็จปุ๊บผมเดินลงเวทีลงมาผมก็คุยได้พูดคุยได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับเสียงไม่ได้หายไปไหน
อืม